ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวเล่าดวงค่ะ เราจะมาพูดถึงดาวมาตรฐาน 10 ดวงที่จะมีผลกับดวงชะตาของเราทุกๆคนค่ะ ดวงดาวจะบ่งบอกเส้นทางของชีวิตลิขิตจากฟ้า ถ้าเราสามารถที่จะล่วงรู้ในพื้นชะตาดวงเดิมของตัวเรา ว่าเรามีดาวอะไรที่มีความโดดเด่น ดาวอะไรที่อยู่ในตำแหน่งที่ดี แล้วปฏิบัติตนปฏิบัติตัวให้สอดคล้องกับตัวดวงดาวก็จะส่งผลให้ดวงชะตาของตัวเรานั้นจะมีความโดดเด่นค่ะ แต่น้อยคนนักนะคะที่จะร่วงรู้ดวงชะตาของตัวเอง กลุ่มคนเหล่านี้ก็ต้องหานักโหราศาสตร์หรือนักพยากรณ์ที่จะมาผูกดวงชะตาหาตำแหน่งของตัวดวงชะตาของตัวท่าน ถ้าเราร่วงรู้ความลับของสวรรค์ว่าในดวงชะตาของเรานั้นมีดาวอะไรเด่น ดาวอะไรดี ดาวอะไรให้คุณ ดาวอะไรให้โทษ แล้วเราปฏิบัติตัวให้สอดคล้องกับตัวดาว เราก็มีโอกาสที่จะมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีค่ะ หลายท่านเมื่อฟังคำพยากรณ์ของนักโหราศาสตร์ หลายคนก็อาจจะมีคำถามอยู่ในใจค่ะ ว่าทำไมดวงชะตาของตัวเรานั้นไม่เห็นดีเหมือนคำพยากรณ์เลย เราก็ต้องบอกว่าในคำพยากรณ์เราอ้างอิงของตัวดวงดาวณปัจจุบัน โดยไม่ได้ผูกดวงชะตาหรือดูตำแหน่งของตัวดาวในพื้นชะตาดวงกำเนิดของตัวเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่พยากรณ์ออกไป มันก็อาจจะเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมมองภาพกว้างๆค่ะ แล้วพื้นดวงชะตาดวงเดิมมีความสำคัญอย่างไรบ้าง พื้นชะตาดวงเดิมเปรียบเสมือนแผนที่ที่เราแต่ละบุคคลพกติดตัวกันมาตั้งแต่ถือกำเนิด แต่ละคนเมื่อรู้แผนที่หรือเส้นทางชีวิตของตัวเอง ถ้าดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับแผนที่ไปในทิศทางที่ดี เราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่น้อยคนนักที่จะร่วงรู้แผนที่นี้ บางคนก็อาจจะมีแผนที่อยู่ในมือ แต่อาจจะขาดคนชี้แนะแนวทาง ไม่รู้ตำแหน่งของการเดินทางของตัวเรา ว่าเราควรจะไปในทิศทางไหนดี ใน EP นี้นะคะ จะเป็น EP ที่เราจะมาพูดถึงดวงราชาโชค ก็ถือว่าเป็นดวงที่มีบทบาทความสำคัญกับดวงชะตาของแต่ละบุคคลค่ะ ดาวเมื่ออยู่ในตำแหน่งของความเป็นราชาโชค ถือว่าดาวดวงนั้นจะให้คุณสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่าน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะมีติดตัวกันมา แต่ละคนอาจจะมีหรือเกิดขึ้นไม่เหมือนกัน ใครที่มีดวงดาวอยู่ในตำแหน่งของดวงราชาโชคหลายดวง ก็ถือว่าชีวิตนี้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เป็นดวงที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับความดวงดี ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ เพราะถือว่าดาวแต่ละดวงนี้จะมาให้คุณสนับสนุน แต่สำหรับท่านใดนะคะที่ผูกดวงชะตาแล้วดวงของท่านอาจจะไม่ได้ตำแหน่งของตัวดวงราชาโชคก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลไปค่ะตำแหน่งของตัวดวงดาวก็ยังมีผลนะกับเรื่องราวของชีวิตของตัวเราไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของดาวเกษตร ดาวประ ดาวอุดนะดาวนิด หรืออุจจาวิราชและอุจจาภิมุขแต่ละตำแหน่งของตัวดวงดาวนั้นถือว่ามาให้คุณค่ะ ดวงราชาโชคนี้ถือว่ามีบทบาทความสำคัญนะในดวงชะตาของตัวท่านดาวแต่ละดวงจะอยู่ในตำแหน่งตามรูปที่เราทำคลิปออกมานี้ดาวแต่ละดวงเมื่ออยู่ในตำแหน่งราชาโชคถือว่าดาวดวงนั้นจะมาให้ผลดีกับดวงชะตาของตัวท่านไม่ว่าเจ้าชะตาจะเป็นชาวราศีอะไรลัคนาอะไรถือว่าเมื่อดาวอยู่ในตำแหน่งนี้1ดวงขึ้นไปถือว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้นก็จะเหนือกว่าคนทั่วๆไปค่ะ ดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคในราศีมิถุนจะส่งผลให้ดวงชะตาของบุคคลท่านนั้นจะมีความถนัดในการประกอบอาชีพหลากหลายชอบการศึกษาหาความรู้ในศาสตร์วิชาต่างๆจะเป็นคนช่างคิดช่างฝันมีความรู้รอบตัวจะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีชื่อเสียงเกียรติยศมีอำนาจวาสนาบารมีสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตนเองและมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นรักเพื่อนพ้องรักบ้านรักพี่น้อง เมื่อรับราชการมักที่จะมีความเจริญก้าวหน้า ดาวจันทร์เป็นราชาโชคในราศีกันสำหรับเจ้าชะตาท่านใดที่มีดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งของความเป็นราชาโชคนี้จะส่งผลให้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นที่รักและยกย่องของคนทั่วไป เจ้าชะตามักจะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลืออนุเคราะห์อยู่เสมอ มักเป็นที่พึงพอใจแก่สตรีชั้นสูง มีความสามารถในการใช้ความคิดและมีสติปัญญาปราดเปรื่อง จะเรียนรู้อะไรได้อย่างรวดเร็ว จะเดินทางไปไหนมักจะได้รับการต้อนรับสนับสนุนด้วยดี มีศิลปะในการเจรจาคำพูดมีวาทศิลป์ที่จูงใจคน คิดดีพูดดีเขียนดีบริการหรือปฏิบัติมักจะมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นชอบขันอาสาชอบช่วยเหลือผู้คนมักที่จะเข้าใจปรัชญาชีวิตมีความรู้รอบตัวทั้งปรัชญาทั่วไปมีสติปัญญาความคิดเฉียบแหลมมักที่จะเป็นคนที่ชอบการอ่านหนังสือชอบการเจรจาชอบการเข้าสังคมมีโอกาสที่จะได้ใช้ความรู้ความสามารถของตน ดาวอังคารเป็นราชาโชคในราศีพฤษภ ดวงชะตาท่านใดที่มีดาวอังคารอยู่ในราศีพฤษภได้ตำแหน่งความเป็นราชาโชค จะส่งผลให้ดวงชะตาของผู้นั้น จะมีวาสนา มีทรัพย์สินเงินทอง ไม่ต้องออกแรงเหนื่อย ไม่ต้องเสาะแสวงหา มักจะมีคนเอามาให้เอง จะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานอย่างเงียบๆ จะเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งต่องานทุกระดับ เป็นคนเอาจริงเอาจัง หาเงินเก่ง ทำน้อยแต่ได้มาก เงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภทางการเงินบ่อยครั้ง และยังมีความสามารถในด้านศิลปะอื่นๆ มักจะมีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่ว อาจจะเป็นนักแกะสลัก นักประดิษฐ์ ช่างประติมากรรม หรือจะเป็นคนที่มีความมานะอดทนเพียรพยายามอย่างดีมาก มีจิตใจกล้าหาญ มักจะมีมิตรเข้ามาอุปถัมภ์หรือช่วยเหลือสนับสนุนจากเพื่อนฝูง จากคนสนิทคนใกล้ชิด มีความขยันเป็นเลิศ หนักก็เอาเบาก็สู้ และจะให้ความสนใจในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับความสำเร็จและตัวลาภผล ดาวพุธเป็นราชาโชคในราศีสิงห์ สำหรับดวงชะตาท่านใดที่มีดาวพุธอยู่ในราศีสิงห์ได้ตำแหน่งความเป็นราชาโชค จะส่งผลให้ดวงชะตาของบุคคลท่านนั้น จะมีความเจริญก้าวหน้า มีสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณดี มีความรู้กว้างขวาง จะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง รักศิลปะการดนตรี จิตใจกล้าแข็ง ตรงไปตรงมา แต่ก็มีความกรุณาปราณี เป็นที่ยกย่องของคนทั่วไปว่า เป็นผู้ที่มีจิตใจดี จะเป็นผู้ที่มีความถนัดในเรื่องของการบริหาร จะเป็นผู้นำที่ดี เป็นผู้บังคับบัญชาที่ดี ปกครองผู้คนด้วยความเป็นธรรม ความสามารถมักจะรู้จิตรู้ใจผู้อื่น มีพรสวรรค์ในการปกครอง มีความสามารถในการคิดสิ่งประดิษฐ์สิ่งต่างๆ มีความคิดแปลกๆใหม่ๆ มีความคิดลึกซึ้ง มีอำนาจในการพูดเจรจา มักจะเป็นที่เชื่อถือของผู้ใหญ่ มีความคิดด้านสร้างสรรค์ มักจะเป็นผู้นำของคนหมู่มาก เหมาะกับการเป็นนักพูด นักการค้า นักการเมืองและนักธุรกิจ ดาวพฤหัสอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งความเป็นราชาโชค ดวงชะตากำเนิดของท่านใดที่มีดาวพฤหัสอยู่ในราศีพฤษภได้ตำแหน่งความเป็นราชาโชค จะพยากรณ์ได้ว่าท่านนั้นจะเป็นผู้ที่มีฐานะทางการเงินที่อุดมสมบูรณ์ มากไปด้วยทรัพย์สินเงินทองข้าวของเครื่องใช้ จะเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง มักจะเป็นเจ้าคนนายคน เพราะมีความรู้ความสามารถที่สุขุมรอบคอบ มักที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน จะเป็นผู้ที่มีจิตใจกว้างขวาง โอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนกว่า จะเดินทางไปไหนมักจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี มีโอกาสไปได้ดีต่างแดน จะเป็นผู้ที่มีความรอบรู้หลายภาษา รักความเจริญก้าวหน้า มีจิตใจสูงส่ง เปี่ยมด้วยคุณธรรม มักจะเป็นคนที่เปิดเผย ตรงไปตรงมา รับราชการงานเมือง ก็จะมีตำแหน่งที่สูงเด่นดุจพระราชา ถ้าเป็นพ่อค้าก็จะค้าขายร่ำรวย มีโอกาสได้ใกล้ชิดผู้มีอำนาจวาสนา มักจะได้รับเกียรติยศจากพระราชา หรือสร้างคุณงามความดีให้แก่สังคม มักจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน มีความสุขความสำเร็จความเจริญก้าวหน้า มีดวงร่ำรวยเป็นเศรษฐี ดาวศุกร์เป็นราชาโชคในราศีกรกฎ ในพื้นชะตาดวงเดิมของท่านใด มีดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งดวงราชาโชค จะส่งผลให้บุคคลท่านนั้น จะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ดี เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครทัก ให้ความรักความเอ็นดู มักจะกว้างขวางในวงสังคมชั้นสูง บริบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของเครื่องใช้ กริยาวาจาอ่อนน้อมถ่อมตนจนคนเกรงใจ มีศิลปะในการประดิษฐ์คิดค้น มักจะมีความสงบเสงี่ยมเจียมตัว จะเป็นคนที่มีความชื่นชอบในศิลปะ งานวาดงานเขียนหรืองานแสดง สิ่งเหล่านี้จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้น มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียง ประชาชนยกย่องยอมรับเป็นเอกในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการแสดงหรืองานศิลปะ สร้างความมีชื่อเสียง รายได้ดี มีเสน่ห์ ได้รับความเห็นอกเห็นใจจากสตรีเพศ หรือสร้างชื่อเสียงให้พ่อแม่วงตระกูล นอกจากนี้จะมีชื่อเสียงด้านศิลปะแล้ว ใครที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีกรกฎ ยังเด่นในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับศิลปะโบราณ ด้านศาสตร์ต่างๆ อันได้แก่ภาษาศาสตร์ อักษรศาสตร์ พยาบาลศาสตร์ หรือศิลปศาสตร์ บางรายก็จะเป็นนักออกแบบที่มีชื่อเสียงดังไปทั่วโลก หรือเป็นศิลปินดารานักร้องที่โด่งดัง มีทั้งชื่อเสียงและร่ำรวยเงินทอง ดาวเสาร์อยู่ในราศีพิจิก ได้ตำแหน่งราชาโชค พื้นชะตาดวงเดิมของท่านใดที่มีดาวเสาร์อยู่ในราศีพิจิก ได้ตำแหน่งราชาโชค จะส่งผลให้ดวงชะตาของผู้นั้น มักจะมีชื่อเสียงโดดเด่น มักจะเป็นผู้บริหาร เป็นนักปกครองที่ประกอบไปด้วยคุณธรรมและศีลธรรม มีความสามารถในการงานหลากหลาย ทั้งเป็นพ่อค้าเป็นข้าราชการ หรือจะทำงานอิสระ หรืองานเลือกสวนไร่นา งานเกษตรกรรม ล้วนแต่ให้ความเจริญรุ่งเรืองถาวรยาวนานดีทั้งนั้น จะเป็นผู้ที่มีความมานะพยายามและอดทน หนักก็เอาเบาก็สู้ ถือคติว่าลำบากก่อนแล้วจะสบายภายหลัง ดาวเสาร์เป็นราชาโชคในราศีพิจิก และไม่เป็นอริมรณะวินาศกับราศีหรือลัคนา ดวงชะตาของผู้นั้นจะมีใจที่เด็ดเดี่ยว มุ่งมั่น ให้ไปถึงจุดหมายปลายทาง จะไม่เป็นคนที่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาสิ่งต่างๆ จะเป็นผู้ที่มีความตั้งใจจริง ไม่หวาดหวั่นต่ออันตรายใดๆทั้งปวง บั้นปลายชีวิตจะเป็นผู้ที่มีหลักทรัพย์ มีทรัพย์สิน มีเงินทอง มีบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยเรือกสวนไร่นา หรือมียานพาหนะหลากหลาย อายุยืน แก่ตัวไปมักจะสบาย จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง เป็นที่ยกย่องของคนทั่วไป จะเป็นคนที่มีความสนใจในศาสตร์ลี้ลับ ไสยศาสตร์ หรือศาสตร์แห่งการทำนาย มักจะเป็นหมอ เป็นแพทย์ นักโบราณคดี หรือเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงาน ในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับราชการ ถนัดในการปกครอง พระราหูเป็นราชาโชคในราศีตุล สำหรับดวงชะตาของท่านใดที่มีดาวพระราหูอยู่ในราศีตุลได้ตำแหน่งความเป็นราชาโชค จะส่งผลให้ดวงชะตาของผู้นั้นจะเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี จะได้รับการยกย่องนับถือจากคนทั่วไป มักจะเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำ ประกอบกิจการใดมักจะประสบความสำเร็จ มีโชคลาภบ่อยครั้ง จะเป็นคนที่มีรายได้เหนือกว่าคนทั่วไป ถ้ารับราชการงานเมืองก็จะอยู่ในตำแหน่งของผู้บริหาร ถ้าทำงานอิสระก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการ สามารถที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ มักจะมีบริวารที่มีความรู้หลากหลาย เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน ถ้ารับราชการก็จะมีตำแหน่งหลากหลายในเวลาเดียวกัน ถ้าเป็นพ่อค้าก็จะประสบความสำเร็จในอาชีพ มีกิจการหลากหลายทั้งในและต่างประเทศ มิตรสหายล้วนแต่เป็นผู้มีฐานะดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง พระราหูถ้าไม่เป็นอริมรณะวินาศกับลัคนาหรือดาวเจ้าเรือนลักษณ์ บุคคลท่านนั้นจะทำอะไรก็เปรียบเสมือนช้างเท้าหน้า ตัดสินใจได้อย่างอิสระ มีฐานะดี มีหัวการค้า มักจะเป็นเจ้าคนนายคน เป็นคนที่มีโชคมีโอกาสเข้ามาอยู่เสมอ นอกจากจะมีตำแหน่งของดวงราชาโชคแล้ว ก็ยังมีตำแหน่งของดวงเทวีโชค ซึ่งก็จะเป็นตำแหน่งที่ดวงดาวให้ผลดีกับดวงชะตาของตัวท่าน แต่ลักษณะของตัวดวงดาวจะตรงกันข้ามกับดวงราชาโชคค่ะ เมื่อดาวในพื้นชะตาดวงเดิมของท่านใดอยู่ในตำแหน่งของดวงเทวีโชคนี้ ก็ถือว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้นจะเป็นคนที่มีความโดดเด่น ดวงชะตาก็จะเหนือกว่าคนทั่วๆไป มักที่จะมีลาภผลหรือมีโชคจากสตรีผู้สูงศักดิ์ สำหรับดวงชะตาของท่านใดที่มีดาวอยู่ในตำแหน่งของดวงราชาโชคและดวงเทวีโชคในพื้นชะตาดวงเดิมนี้ ก็ถือได้ว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้นจะมีความโดดเด่นดวงเหนือคนทั่วไปค่ะ